สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องแพมมี่ก็มาเที่ยวบ้านยายอีกแล้วนะ บ้านยายอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะ นี่เพิ่งลงรถมาเพิ่งตื่น ไงลูกหลับสบายไหมนั่งรถมาไกลเลย นี่นะครับมาแล้ว ไปเดี๋ยวไปบ้านยายกัน ไปดูที่ยายอยู่บ้านไหมน้องแพมมี่จะไปหายายแล้วนะ ยายทำอะไรอยู่ ยายอยู่ไหม
ตัวหนึ่งจ้า
เป๊ปซี่โอ้เป๊ปซี่ดีใจแพมมี่มาเที่ยวหา แพมมี่หวัดดียายยัง หวัดดีค่ะโอ้โห
เอามีด
หวัดดีค่ะ นี่ยาย ค่ะ
อยู่
ดูซิแพมมี่
กับแพมมี่ก่อนเดี๋ยว
นี่ฝนตกแพมมี่มาดูเร็วฝนตกฝนตก นี่ ฝนตกได้ไงอ่ะ แดดเปรี้ยงขนาดเนี้ย มากับพ่อมาดูตาทำอะไรนี่แล้วนี่ฝนตกฝนตกนี่ดูสิ ฝนตกทุกคน แดดเปรี้ยงเลยฝนตกได้ไงอ่ะ โอ้ดูสิดูสิ <laughs> ฟ้าร้องฟ้าร้องใช่เปล่า <laughs> ตาเอาน้ำฉีดหลังคานะทุกคนนู่นไปดูยายนู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวยายเขาเล่ให้แป๊บหนึ่งมา
ฮะ ยายจะตำส้มตำ
ช่วยยายนี่มา
ให้แพมมี่กินแล้ว
ถือนี่
เห็นไหม
มาเนี่ย
ไปดูดิ
มาช่วยยายนะ
ระวังมีดนะแพมมี่
อันนี้ไม่ทมอ่ะช่วยยายช่วยยาย
ช่วยยายไหม
อ่ะช่วยอุ้ย
อุ้ยมะละกอ
เอานี่
ช่วยยายไหมช่วยยายไหมนู่นนู่น
อ่ะมา
ยายฝานมะละกอแล้ว
อ่ะ ช่วยยาย
แพมมี่กินข้าวก่อนนะ แพมมี่หิวแล้วตอนนี้เดี๋ยวเติมพลังก่อน เดี๋ยวไปเล่นต่อไปดูซิไปดูซิ โน่นช้อนหนูอ่ะมาแล้วเนี่ยช้อนเล็กๆฮะอันนั้นเหรอไม่ใช่ ไม่ใช
นี่ช้อน
่ ใหญ่ใหญ่มาบ้านยายยายตำส้มตำให้กินด้วย
ช้อนใหญ่อะ
ทำตำต้มตำ
ตาก็นึ่งลูกชิ้นของกินเยอะแยะเลยลูกนี่เสร็จแล้วแพมมี่
แม่ก็จะชวน
ยายตำส้มตำเสร็จแล้วคนน่ากินมากดูสิครับทุกคนนี่มีส้มตำ
ซื้อหอย อ่ะทำ
มีลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นทอดด้วย
อืม
เห็นไหม ตากำลังกินเลยครับทุกคนอร่อยมากน่ากินช้อนใหญ่ตักข้าวกินได้ไหมคะ
อุ้ยมากเลย
ได้ไหมครับแพมมี่ วันนี้แพมมี่มาเล่นบ้านยายนะทุกคนมาบ้านยายอ่ะ มาทำกับข้าวยายกินหน่อยเร็ว <laughs> เอาวันนี้จะทำอะไรให้ยายกินอ่ะนั่งนั่งค่ะนั่ง นั่งนะคะเฮ้ย ทุกคนครกน้อยครกน้อย
มีก๊กมีสาก
ระวังระวังนะแพมมี่ ระวังมันหล่นใส่ขานะมันหนักนะ
อ้าวครกนี้ก็ต้องได้เอากลับบ้านแล้วเนี่ยทีเนี้ย
เอา แล้ว ใครจะกินส้มตำนะสั่งได้นะ แพมมี่ก็ตำให้นะคะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาตำถั่วด้วยกุ้งเขาเด็ดถั่วใส่ให้ใหญ่เลยนะอู้ตำแล้วตำแล้วอู้อู้อู้ทุกคนตำใหญ่เลยใส่อะไรบ้างแพมมี่ใส่อะไรบ้าง
เอาตาม
ฮะบอกเพื่อนๆที่ใส่อะไรบ้างส้มตำอ่ะ
หันมาก่อนหันมาก่อน ทำอืม
ตำส้มตำอะไรคะ ปูปลาร้าใช่ไหม ใช่ไหมแพมมี่ โหตำใหญ่เลยทุกคนร้อนจัดต้องอาบน้ำก่อนแล้ว
ไหวแล้ว ไปเดี๋ยวพ่อไปด้วย
ไหนแพมมี่ หันหน้ามาดูสิ <laughs> หน้ามีแต่แป้งแพมมี่ หน้าขาวโพลนเลยใครแกล้งเนี่ย
หมด
เอาแป้งหมดแล้วเหรอคะ
หมด
เอาหมดแล้วเหรอ
หมด
ใช่เปล่า แม่ปิดฝาไว้เปล่า
ฮะ
ใช่ โอ้หมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อใหม่เนาะเดี๋ยวไปซื้อที่เซเว่นนะคะ
เรียนหมด
หมดบอกแม่ดิแพมมี่อาบน้ำเสร็จก็มานั่งเล่นใต้ต้นไม้อีกแล้วนะนี่ต้นกระท้อน
เอาหมด
ดูดิคน
ไป
เด็กอะไรเนี่ย กินอะไรมาลูกทำไมขาวจังเลยนี่ เด็กอะไรเนี่ยแพมมี่แพมมี่มองหน้าเพื่อนๆหน่อยดิ bye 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 ทักทายก่อนเร็ว bye bye
บ๊ายบาย
นี่มองหน้าพ่อได้ดิ bye bye
บ๊าย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> หาอะไรแพมมี่ บอกเพื่อนๆดิหาอะไรอยู่
นอนด
เนาะ
ู
โอ้หาหนอนอยู่บ้านยายมีหนอนเยอะไหม
เนอะ
โอ้เยอะเลยเหรอ
เลียครับ
เยอะครับเอาไว้ให้ใครกิน
ผล
ฝน <laughs> ฝนชอบกินหนอนเหรอ
กินนอน
อ๋อฝนชอบกินหนอนทุกคนไหนไหนขุดดิขุดดิขุดขุดขุด
กินนอน ผล
เหรอฝนกินหนอนเหรอ
มันอีกคุยก่อน
น่ะขุดก่อนขุดก่อนโอเคอ่ะขุด โอเคนะอ่ะขุดขุด
ดู
ฮะระวังล้มนะคะเวลาลุกอ่ะ
ดา
อ่ะขุดก่อนขุดก่อน เจอยังเจอหนอนยังคะ เจอหนอนหรือยังคะ
ดู
ยังไม่เจอเหรอ สวัสดีครับนู่นพี่เอิร์ธมา นู่นพี่เอิร์ธมาแพมมี่ นู่นพี่เอิร์ธมาสวัสดีพี่เอิร์ธยัง นู่น
คุย
พี่เอิร์ธมาหานู่นนู่นนู่นเขาไปแล้วเขาไปเล่นกับเพื่อนเขาแล้วเดี๋ยวเขามาใหม่
ขึ้น
แพมมี่จ๋าได้อะไรมา
นอน
ไหนล่ะช้อนนู่นน่ะช้อนสีขาวนะคะหยิบมาสิ อันไหนไหนช้อนไหนช้อน หยิบมาสิ อันไหนช้อนอันนี้ช้อนเอามาทำอะไร
คุย
ขุดอีกแล้ว ขุดอะไรคะ
นอน
ขุดหนอนเอาไว้ให้ใครกิน นี่ตาน่ะตามานั่งเล่นเป็นเพื่อนแล้วแพมมี่หม้ออะไรเนี่ยลูก ใครรู้มั่งว่าหม้ออะไรเนี่ย
เบิ้ลเบิ้ล
เปื้อนอ๋อมันเปื้อนห้ามจับใช่ไหมคะ
หลัง
อ๋อต้องล้างมือเปื้อนแล้วต้องล้างนะหูดูทำหน้าดูทำหน้า
หลังก่อน หลังเบิ้ล
อ๋อเปื้อนต้องล้างก่อนถ้าจับแล้วมือเปื้อนต้องล้างใช่ไหมคะตีดูดิมันหม้ออะไรเปียวค้อนมาตีดูดิ
หลัง นอน
หยิบค้อนหยิบค้อนวิเศษมาสิ ลองเอาค้อนมาตีดูดิแพมมี่ นี่ค้อนตีหม้อดูสินี่หม้ออยู่เนี่ย โอ้มาตีอะไรอะแพมมี่ ตีอะไรคะแพมมี่
นอน
ตีหนอน <laughs> ทุกคนหาตีหนอนใหญ่เลย
ดูดู
เจอไหมตีเจอไหม
ดูอีกี
ตายยังหนอนตายยัง
ใจ
ตายแล้วเหรอ
ป่านนี้กุ้งก็
แพมมี่คะไปดูรูปแม่สมัยตอนเด็กๆเปล่าแพมมี่ <laughs> ไปไหม
ไป
มาเดี๋ยวพ่อจะพาไปดูรูปแม่สมัยตอนเด็กๆขาวเหมือนแพมมี่เลยเนี่ย
ดูดิ ขาวโบ๊ะเลยอ่ะขาวผมแดงเนี่ยผมก็ประมาณเท่าแพมมี่นี่แหละแต่ผมแดง
ไปเดินนำหน้าไปเข้าไปปึ๊บ ไป พาเพื่อนๆไปดูสิ ไปดูรูปแม่ดินี่ทุกคน นี่แม่แพมมี่นะ สมัยตอนเป็นเด็กๆนี่นะ เห็นไหมทุกคน คนซ้ายนู่นนะ ยายบอกขาวมากเลยนะแม่แพมมี่ตอนเด็กๆไปแล้วทุกคนแพมมี่ไปอีกแล้ว
แพมมี่มันอะไรอ่ะองค์ลงอีกแล้วเนี่ย
ชอบแล้วทีนี้วิ่งเล่นแล้วเอ้าแพมมี่
องค์ลงองค์ลง
ไปไหนไปไหนเอาวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย
มา
กลับมาหายายเร็ว ที่นอนลุงเลอะหมดแล้วที่นอนลุงเก่งอ่ะ
มา
มาอีกแล้วมาอีกแล้ววิ่งมาอีกแล้ว คึกอะไรไม่รู้ครับดูสิวิ่งใหญ่เลย <laughs> ชอบแพมมี่เขาชอบวิ่งนะทุกคนเขาชอบวิ่งเล่นมากเลยแพมมี่ชอบวิ่งไหม ชอบไหมคะ ชอบไหมลูก
ชอบ
ดูเอานะชอบไม่ชอบไปแล้วนู่นไปอีกแล้ว หลายรอบแล้วเนี่ยเหนื่อยยังลูก
เดี๋ยวก็ไปลงไว้นั่นอีกแล้ว TikTok
จ้าเอ รถมารถมาจ้าจ้ารถมา เขาบอกรถมานะแพมมี่เขาได้ยินเสียงรถวิ่งบนถนน เขาบอกรถมา
น่ะ
ไหนอ่ะ
ดูน่ะ
โอ้ เพื่อนๆเขามองไม่เห็นหรอกต้นไม้บัง ได้ยินแต่เสียง
ดูน่ะ
นู่นน่ะนู่นไหนล่ะรถอยู่ไหนเนี่ย พ่อมองไปมีแต่ป่ามะนาว
อีน่ะ
ข้างในอ่ะแถว
นู่น
นู่น
อุปกรณ์ค้อนเคินอะไร
<laughs> ร้องแล้วมาเต้นตรงนี้โอ้วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน
ทำงานได้
วางไว้ก่อนมาเดี๋ยวพ่อร้องให้ฟังขอสามชาหน่อยค่ะ โอเคโอเคเต้นสามชาก่อน
เอาเต้นสามชาก่อน
ขอสามชาหน่อยค่ะขอสามชาหน่อยค่ะ
โอ้มะละกอแม่ก็โตไม่ทันลูก
ขอสามชาหน่อยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แพมมี่เต้นสามชาก่อนนะดูทุกคนขอสามชาหน่อยค่ะ ขอสามชาหน่อยค่ะ บีบแต่ให้มันดังดังเอ้าบีบอีกครั้งจะได้ไหมคะ ถ้าได้จะขอบคุณค่ะจากใจ FC
ไหนทำมือไงหันไปให้พ่อดู
เอ้าขอสามชาหน่อยค่ะ
ไหนทำมือ
ขอสามชาหน่อยค่ะ
อ้าวดู
โอ้ดูท่าสามชาบีบแต่ให้มันดังดังบีบอีกครั้งจะได้ไหมคะ ถ้าได้จะขอบคุณค่ะจากใจ FC ท่าเข่าท่าเข่าจับเข่าที่จับเข่าเต้นจับเข่าเต้นดิขอสามชาหน่อยค่ะโอ้จับเข่าจับเข่า ขอสามชาหน่อยค่ะ
เต้นดิ
บีบแต่ให้มันดังดังบีบอีกครั้งจะได้ไหมคะ ถ้าได้จะขอบคุณค่ะจากใจ FC
หายเอาที่อะไรมาก็ไม่รู้คนกำลัง ตอนนี้เบนไปเลย
โอ้ ตาเดินมาแพมมี่ชะงักเลยแพมมี่โอ้ไม่มีพวงมาลัยมานี่เอง
เอาแล้วเอาตังมาเอาตังมาใส่ปุก
มองหน้าเลย บอกตาบอกแปลตังมาเลย
ตังมาใส่กระปุก
ไปแพมมี่เนาะ
ตะกุ้งหน่อยจะเรียกกุ้งขาลูก
ปิดไปปิดไปดูเดี๋ยวจะแกล้งแพมมี่นะให้
จะโด
ระวังโดนหนาม
นกิ่งมะนาวลูก
มีหนามมันน่ะ
ไม่จะโดนมะนาว
เดี๋ยวเราจะลองแกล้งแพมมี่นะให้แพมมี่ให้แม่แพมมี่ปิด ไอ้นี่ก่อนมิกาจูก่อนอ่ะคุณแพมมี่บอกว่าปิดไปปิดไป
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไม่พอใจแล้วเดินมาแล้ว
อะไรลูก
เดินมาแล้วไม่พอใจแล้ว
ฮะ
ปิดมิกาจูแพมมี่แพมมี่ไม่พอใจแล้วทุกคน แพมมี่อะไรเหรอลูก ฮะ
พัด
อะไรเหรอคะ
พัด
ลมพัดอ๋อลมพัดตึงตัวตึงปทุมธานีเดินนี่ตืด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 อ่ะเดินดิตืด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 โอ้แพมมี่มาประหลอดลุงเก่งอีกแล้วโอ้
อุ้ย
แพมมี่มาประหลอดลุงเก่งแล้ว <laughs> ดูดิโอ้เหรียญเยอะเลย
โห ลุงเก็บไว้ยังไงวะเนี่ย
<laughs>
จะปลูกจะพอเหรอ
กระปุกพอไหมลูกทำไมกระปุกมันเล็กจังเลยอะ
พอเปล่าพอเปล่า
โอ้ยนี่ไม่พอก็เอาหม้อไปใส่กลับเอา
กระปุกมันเล็กจังเลยทุกคน
ฮะ
นี่เอาหม้อไป
จะใส่หมดแล้ว
ทุจ้า
ใส่
เนี่ยกระปุกแค่เนี้ย
ลุงยังทุจ้าลุงก่อน
ตังเหรียญเยอะขนาดนี้ดูสิ
ทุจ้าสวยๆขอบคุณค่ะไหนพูดกับลุง้ไว้เร็วขอบคุณค่ะเร็ว
โอ
ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
<laughs> ขอบคุณลุงก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลุงเก่งค่ะ
ตรงนี้ไปปลูกต้นไม้ปั๊มยาทา
ทาเหรอ สวนให้ทาเหรอ
ป้าไม่ใช่คนละทาคนละป้าไม่ใช่ป้าคนละสี่
อ่ะหยอดหยอดหยอด หยอดให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่ป้ายทาอีก
ไป2 วัน
เด็กๆหัดออมเงินไว้นะโตขึ้นจะได้มีเงินไปเที่ยว
แล้วสักเขาไปได้ลูกบ้านนั้นเลยเหรอ
ใช่ไหมแพมมี่
สั่งนะ
นี่แพมมี่หยอดออมสินแล้ว
สักจรัสอ่ะ
จ้ะ
เอ้ตบมือด้วยตบมือด้วย
มันมีเลือกเอาเหรียญ10 ด้วย
นั่นแหละเขาไปได้ลูกบ้านนั้น
นี่เด็กๆหัดออมเงินกันไว้นะหยอดหยอดหยอด
เขาบอกว่า
ลุงเก่งเอามาให้แล้ว
เต็มเลยเต็มเลย
หยอดหยอดเร็ว
เอาไอ้หม้อใส่แม่ไอ้หม้อ
แพมมี่เอาแต่เหรียญ10 ก่อนนะลูกเหรียญบาทเหรียญ2 บาทอย่าเพิ่ง
ไม่เอา ร้อน
เดี๋ยวเต็มก่อนเอาแต่เหรียญ10ก่อนลูก
<laughs>
ตก
เอามา1 เหรียญก่อน
เอามาใส่ให้ทีละหน่อย
อยู่ที่
อันไหนคะเหรียญ10อันไหนคะ
ไปหาหมอวัน
น้ำ
รถไป
นับ
นะ
อ๋อนั่นเหรียญอะไรคะน่ะ
2
3
ไปแล้วกัน
10 3
3 4
ที่เท่าไหร่แล้ว17
4
4แล้ว แล้วก็5
7 8ไม่กี่วัน
6
ฉีดบาดทะยัก
จ้า6จ้าโหเก่งอ่ะเจอ 7แล้วอ่ะ
ไม่หมด 3 เข็มฉีดเข็ม
คิวไปฉีด2
8
เข็มไง
8แล้วก็
คิวว่าที่โดนหมากัดอ่ะ
9 10เพื่อนแพมมี่มาแล้วทุกคน
โต๊ะก็บอกให้มึงนั่งโต๊ะมันเดือดร้อน
โอ้ยรอพี่ฝนเหรอเนี่ย ดีใจใหญ่เลยพี่ฝนมา
โอ้โห
โอ้เฮ้ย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 
ตะโกนหน้าน้องหลานหน้าทิ่มหน้าแดง
โอ้ย้
โอ ย
บอกให้มึงนั่ง
เอา
ให้มึงนั่งโต๊ะนั่ง
เตรียมเขาจะหาอะไรให้กินอ่ะ
ข้ามทำไม
ช้อน
อะไร
ไหนช้อนอยู่ไหน เฮ้ยทำไมแพมมี่ไม่เคาะหัวพี่ฝนอ่ะ
ระวังกระดกนะ
เอาไหวไหมพอฝนมานั่งหาหนอนเลย
อ้าวให้พรพี่ฝนทีหนึ่งเคาะหนึ่งที
ไหน นี่ดูที่ขุดจะเป็นหลุมไปหมดแล้ว
อ่ะ เด็กโตอย่าแกล้งเด็กน้อยนะ
เอ้ย
โอ๊ต หันไปส่งวิดีโอสองคนที่เด็กสองคนนั่นน่ะ
อ้าวเด็กสองคนนี่ <laughs> แย่งตังค์แพมมี่แล้ว <laughs> แย่งกันหยอดใหญ่เลย เอาตังค์แพมมี่ใหญ่เลย
ขโมยตังค์แล้ว
เนี่ยเขาขโมยตังค์แล้วแพมมี่เผลอไม่ได้เลยเห็นไหม
ร้อยฝนอยู่คนเดียวเนี่ยไม่งั้นกลับแล้วเนี่ย
พอเห็นไอ้ฝนมา
ไป พาเพื่อนๆไปดูนกกระเหว่าสิ บ้านพี่เอิร์ธเขามีนกกระเหว่าด้วยนะไปเดินไปเร็ว ไปชี้กระเหว่าไหนไป ไปสิเดินนำหน้าไป ไปนั่นเงียบเงียบเงียบ นั่นไงนั่นไงเงียบเงียบเงียบ นั่นไงนั่นไงเสียงนกกระเหว่า นั่นไงนั่นไงเงียบเงียบ นั่นน่ะ
เสียง
เฮ้ย
นะเสียงนะ
นั่นไงนั่นไงไปดูนี่ใช่ตัวนี้เปล่าไปดูซิไปดูซิพาเพื่อนไปดูที่เนี่ยใช่อยู่ในตัวนี้ป่ะเนี่ยอยู่ในกรงอ่ะ ไป โอ้ดูเดินกลางแขนเลย นี่แพมมี่ ใช่เปล่าเนี่ย นี่มาดูนี่นกกระเหว่านี่ทุกคน นี่นกกระเหว่าเห็นไหมครับ นี่นี่ กระเหว่า นี่นกกระเหว่า หนึ่งตัว นั่นแพมมี่ ร้องแล้ว อุ้ย จะร้องแล้วจะร้องแล้วตัวเนี้ยแพมมี่ นี่แพมมี่ตัวนี้ร้องแล้วเนี่ย ฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงทุกคนเห็นไหม ดูทุกคนถ้าถ่ายรูปนกกระเหว่าของแพมมี่เขาโอ้จ้าบมากเลยจ้าบมากเลย <laughs> นี่นะนกกระเหว่า นี่ฟังแพมมี่ ฟังเสียงไป แพมมี่ไปเอาขนมให้พี่เอิร์ธไปเดินกันไป ไปเดินเร็วอันนั้นตาไปแล้ว ไป ก่อนกลับบ้านนะแพมมี่จะเอาขนมไปให้พี่เอิร์ธแล้วไปเร็ว พี่เอิร์ธอยู่ไหนเรียกพี่เอิร์ธที่เร็ว พี่เอิร์ธ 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 นู่นพี่เอิร์ธอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวรอพี่เอิร์ธแป๊บหนึ่งนะ พี่เอิร์ธเอาขนมมาฝาก นี่รอแป๊บหนึ่งนี่พี่เอิร์ธอยู่ในบ้านเดี๋ยวพี่เอิร์ธออกมา เรียกพี่เอิร์ธดิพี่เอิร์ธ
โอ้กระท้อนบานเลยลุง
หนมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยทุกคนดูดิโอ้ยแพมมี่เอาขนมมาฝากพี่เอิร์ธด้วย นี่พี่เอิร์ธมาแล้วพี่เอิร์ธใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วค่ะ พี่เอิร์ธ นี่ป้านี่ ยาย นี่
อยู่ในบ้านใส่เสื้อนะ
เดี๋ยวพี่เอิร์ธมานะ
รอแป๊บนึงนะลูกนะ
<laughs> ไม่กลัวด้วยนะเดี๋ยวนี้โอ้โตขึ้นเยอะแล้วแต่ก่อนมาแล้วกลัวตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องไงเดี๋ยวนี้แพมมี่เขารู้ขึ้นเยอะแล้วนะเขาโตเยอะแล้ว2 ขวบ 2 เดือนแล้วไหน
เท่าไหร่นะ
2 ขวบ 2 เดือนแล้วครับ
2 ขวบ 2 เดือนเฮ้ยทำไมเร็วนะ
เร็วนะครับแป๊บเดียวกูเต้น
แพมมี่จะ ไปโรงเรียนแล้วหล่อขอบคุณครับน้องขอบคุณครับเฮ้ยอย่าไปไหว้น้องเลยขอบคุณครับเฉยๆ
พี่เอิร์ธมาแล้ว อุ้ยขอบ <laughs> ไม่เป็น สวัสดีพี่เอิร์ธก่อนสวัสดีพี่เอิร์ธ
น้องเล็กกว่าไม่ต้อง โอ้โห
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายพี่เอิร์ธเนาะ
เอาไปเก็บ
ไป
ไปเดี๋ยวจะไปร้าน
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
ทามี่จะไปอะไรนั่นเหรอเดี๋ยว
จ้ายายก่อน
ป้าสวัสดียายก่อน
ทูจ้ายายหนูกลับแล้วนะคะ
สวัสดียาย สวัสดียาย <laughs> สวัสดียายเรากลับปทุมแล้วนะ
อ่า ดีนักเลงมากเลย
กลับบ้านก่อนนะคะ
ทูจ้าตาก่อนสวยๆย่อด้วยค่ะ ย่อด้วยค่ะ บ๊ายบายตากับยายด้วยค่ะ
โอ้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายตากับยายค่ะกลับแล้ว
บ๊ายบายแพมมี่กลับบ้านก่อนนะคะตากับยาย
กลับลูก ขับรถดีๆนะลูกนะ กลับแล้วนะคะ
แพมมี่กลับปทุมแล้วนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะกดติดตามแพมมี่กดถูกใจให้แพมมี่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
บ๊ายบาย
แพมมี่บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ส่งจูบ
สวัสดีค่ะ
จูบส่งจูบ